คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะ หน้าเกมแปลกใหม่นะ แน่นอนนะครับเรามาอยู่กันในหน้าเกมของเกมใหม่ล่าสุดของ พี จี นะครับ อ่า เกมอะไรเนี่ย The Queen Queen อะไรวะ Banquet อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็งานเลี้ยงของราชินีนะ เอ่อ น่าจะทรงเกาหลีนะครับ อย่างเงี้ย อ่ะ มาในช่วงกู๊ดลักนะครับ ในรอบบ่ายๆเกือบเย็นนะ ผมแจ้งเข้าไปเองนะครับ ก็บ่ายสี่โมงห้าโมงนะ สองค่ายค่ายละสี่เกมเหมือนเดิม มีมาจองลูกรักด้วยนะครับ อ่า แต่ว่ายังไม่เล่นนะ มาสนใจเกมนี้ก่อน เพราะว่ามันมาใหม่สุดๆนะครับ แล้วก็เข้าไปดูหน้าเกมแล้วมีซื้อฟรีสปินได้ ฉะนั้นก็จัดเลยละกันนะครับ
Okay.
อ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยเกมใหม่ของเราเลยดีกว่าครับผม ไปลุย อ่ะ มาครับ จัดมาทุนพันสี่ พันสี่เกือบพันห้าแล้วนะ
Okay.
ก็นี่นะครับ หน้าเกมใหม่สดๆเลยนะ ยังไม่ได้กดอะไรเลย เอ่อ เดี๋ยวดูเบ็ดก่อน สี่หรอ ต่ำสุดสี่บาทนะครับ ซื้อเท่าไหร่ สามร้อย อ่ะ เรามาดูตารางการจ่ายก่อน แบบเป็นพิธีนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ สำหรับในค่าย พี จี รูปภาพก็จะแพงสุดนะครับ แล้วก็ เอ เค คิว เจ นะ สัญลักษณ์ เอ่อ Y กำลังมาเหรอ โอเค กรอบเงินกรอบทองแล้วเปลี่ยนเป็น Y อืม เพาแบบประสาน อะไรวะ เพาแบบประสาน โอเค scatter สี่ตัว สิบหมุน ซื้อ feature ได้ ก็เราเล่น bet สี่เนี่ยแหละนะครับ ต่ำสุดไปก่อนนะ
Okay.
อุ้ย อยู่ๆมาก็จ่ายเลย โอเค ก็เหมือน เหมือนเกมทั่วไปของ พี จี นั่นแหละ ที่มันเป็นแนว combo นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวไหลๆนี้มันมาอยู่ข้างล่างแล้วก็ตัวซื้อไปอยู่ข้างบน เพื่อนะ มา ว่าแล้วก็ซื้อเลยเปิดแรก มันแค่สลับเอาการซื้อฟีเจอร์นะครับ ไปอยู่ข้างบน แล้วก็ไอตัวไหลๆไปอยู่ข้างล่างเฮ้ยห้าตัว มีแถม มีแถม ที่แต่มีคูณนะ โอเคอะไรอะกิมจิ โอ้โหแล้ว โอเค สามสิบแปด โอเค คูณเพิ่มทีละหนึ่ง ครับคลายครับคาก็คือ เกมป้าตลาดน้ำเหรอ เออ คูณเพิ่มทีละหนึ่ง เจได้ แล้วก็ไม่ค่อยรู้จักอาหารเขาด้วยนะ อาหารเกาหลี กิมจิ ยี่สิบเอ็ดบาท กิมจิหนึ่งเจสองได้อยู่ครับ คิวหนึ่งอื้อหือเจลงมาเป็นตั้ง โอ้ ซื้อไปสามร้อย ได้มาร้อยสองบาท เอ้ย โอเค ไม้แรกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห ผัดถั่วงอกกับวันนั้น เพิ่มเบ็ดไปนะครับ เบ็ดแปดนะ เทอร์โบไป เจได้ อืม อุ้ย ยังไงเพื่อน อือหือ โอเค กิมจิ ได้ เอ คิว ผัดถั่วงอก <laughs> อุ้ย ยังไง เอ สอง โอ้โห เอ เยอะอะ มาซื้อ แล้วก็ เฮ้ย ห้าตัว โอเค มีแถม แต่ข้างในมันจะแถมให้หรือเปล่า แล้วไอ้ฟีเจอร์นี่ก็ไปซื้อข้างบนด้วยนะ ไอ้เราก็ชินมือไง ทุกทีมันจะอยู่ข้างล่าง เจได้ เค โอ้โห อะไรอะ อาหารอะไรวะ เห็ดเหรอ นกเหรอ <laughs> โอ้ย ดูทรงแล้ว โอ้โห ว้าวรัวๆ เคหนึ่ง อือหือ โอ้ เรียบร้อย โอ้โห ห้าสิบสี่บาท เหี้ยกว่าซื้อเบ็ดสี่บาทอีก ซื้อไปหกร้อยนะเนี่ย โอ้ อือหือ แต่รูปภาพมันเยอะ มา โอเค สี่ตัว ไม่แถมก็อาจจะจ่ายก็ได้นะ เน้นคุณภาพนะครับ ไม่เน้นปริมาณ นั่น มาแล้ว ยี่สิบเอ็ด บาท K ต่อ J หนึ่ง ต็อกก็ได้ K หนึ่ง อืม ได้ J K หนึ่งเหอะ ลงมา K โอ้ย Q มาทำไมเนี่ย เอ้ย A หนึ่ง จัดมาหน่อย โอ้โห ขออะไรไม่ให้เลยวะ J สาม แล้วไอ้คู่ขนานนั้นนั่นยังไม่ออกนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยมันคืออะไร แต่ที่เครียดอยู่ตอนนี้ก็คือ <laughs> ตังร่อยหรอ ยังไงเพื่อน ร้อยสิบห้า ได้เจ คิวสามมา คิวมา โอเคครับสวย เปลี่ยนเป็น A เหอะ โอเค สองร้อยเก้าสิบสาม เหี้ยมาก มาสามสิบหมุน ซื้อสามไม้ เจ๊งสามไม้อะ โอ้ย โอเค กิมจิ อันนี้กิมจิรู้จัก ยังไง อุ้ย <coughs> สี่สิบหก โอ้ scatter เข้าฟรีสักทีดิ โอ้โหไอ้ผัดถั่วงอก โอ้ยเรียบร้อยหมดไปสามสิบหมุนนะครับ ยังไง อุ้ยเฮ้ยชิ โอเคเข้าฟรี มา ของฟรี โอเคมี Y เจ สาม ขอแล้วมันไม่ให้อ่ะ แล้วก็ไอ้กิมจิกับต๊อกเนี่ย สีคล้ายกันด้วยนะ โอ้โห A ได้ มา เจ หนึ่งสาม อือหือ อุ้ย กิมจิ สองหนึ่งหก เออ โอ้โห ได้กับเขาสักที รางวัลก้อนโต สองร้อยสิบหก ยังไงเพื่อน อืม คิว เค หนึ่ง เปลี่ยนเป็นไรผัดถั่วงอก โอ้โห สี่ร้อยเก้าบาท ถ้าซื้อก็เจ๊งเหมือนกัน ซื้อถ้าซื้อหกร้อยอ่ะ สิบสองเหรอ ไม่เอา อ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบนี่แหละ มาครับ สามสิบหมุน คิวหนึ่ง โอเคสวย เจ หนึ่ง ผัดถั่วงอกได้ โอ้ย ได้ คิว เอ โอ้โห ยังไง อุ้ย A คิว หนึ่ง ผัดถั่วงอก โอเค เค หนึ่ง มา โอเคครับ A โอ้โห Y สามตัว ขอร้อง ไอ้เชี่ย ยังไง โอ้ย โคเซ็งอะ ดูดิ มา วัดก็วัด ยังไง อุ้ยไอ้เชี่ย <laughs> โอเคเข้าฟรี เบ็ดยี่นะครับ มาดี ผัดถั่วงอก อะไรทำไมได้ เจ คิว หูดอกนี้สวย แต่คูณมันน้อย ร้อยสิบหก เอ้ยแต่มัน มันได้น้อยจังวะ K J สอง อือหือ เบาหมด โอ้ เอาสักหกร้อยอะ มา ได้ถั่วงอก เอ สอง โอ้โห ปวดใจ สี่ร้อยหกสิบหก ถ้าซื้อไม้นี้ก็ไส้แตกอะ หกร้อยเหรอ ลดไป มาซื้อเลย วัดใจไปนะครับ หมดก็หมดอะ เปลี่ยนเป็น A อู้หัวงอกได้ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง โอเคครับสวย มี Y แล้ว สองตัว มา เท่าไหร่ สี่สิบหก เชี่ย เออ ได้อยู่ ร้อยแปดสิบ เหนื่อยจังว่าเล่นเกมนี้ ถั่วงอก กับอะไรไม่รู้นะ ถามว่าจะเข้ามาอีกไหม คงไม่น่าเข้าแล้วแหละนะครับ เออ อุ๊ย แต่ก็ไม่แน่ คูณสิบเอ็ดแล้วนะมึง ยังได้สองร้อยอยู่เหรอ โอ้ห้าสิบสองบาท อุ๊ยเชี่ย ต๊อก ต๊อกมา พันเอ็ด เชี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง โอ้ ยังไง สามสามสอง โอเค สามร้อย สามร้อยสามสิบสอง ได้ทุนคืนละไม้นี้ผมพอแล้วครับเลิกนะ เอ๊ะ มา สวยครับ มาที่เจ็ดหกแปด โอ้โห คิวไม่ลง เก้าร้อยสองบาท โอเค พอใจละ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ได้ทุนคืนนะครับ ได้กำไรมาอีก ประมาณพันหนึ่งพันกว่า พอแล้วเลิก เกมอะไรเนี่ย โอ้โห มันมีช็อตที่มันควรจะได้แต่มันไม่ได้นะ ก็มาเล่นให้ดู ประมาณนี้นะครับ กับเกมใหม่นะ ถามว่าจะเข้ามาอีกไหม ก็คิดหนักอ่ะ ใจยากเหมือนเกมบ้าตลาดเลย นะครับ แต่ไม่แน่คนอื่นอาจจะดวงดีก็ได้ แต่เรามาพลิกได้ไม้นี้แหละนะครับ เลิกเลย ไม่เอาแล้ว พอ อ่ะเหมือนเดิมก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นคอมเมนต์แรกนะที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ